สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำ ปลานึ่งมะนาวนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องนึ่งนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำ อันนี้เรากลับอีกฝั่งแล้วนะครับกำลังเดือดนะครับ ในน้ำเราก็ปรุงนะครับ มะนาวนะครับ ผงซุป นะครับ น้ำปลา สูตรนี้จะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ เดี๋ยวเวลาเดือดแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปรุงน้ำให้รสชาติจัดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ซอยพริกซอยกระเทียมใส่ นี่เราก็เดือดแล้วนะครับ
ประชาสัมพันธ์ด้วยกัน ตอนนี้ทางเทศบาลได้นำ ช่วยนะครับมาแจกให้ คนละขวดนะครับคนละได้เลยที่ ศาลา เดินไทยป้อมยามนะ
เดี๋ยวเราก็โรยพริกโรยกระเทียมนะครับ เป็นอันว่า ใช้ได้ปลาสุกแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการนำมาใช้